พี่น้อง ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป <laughs> จะมีเรื่องเล่านิทานสู่กันฟัง มาพี่น้องมาฟังนิทาน อันนี้ จากเรื่องจริงอะไร เป็นอยู่บ้านแม่สาวลาวเล่าให้ฟัง พี่น้องเชื่อ เคยได้ยินบ่ เชื่อบ่ว่ามีคนนั้นจำศาสตร์ได้อีหลี สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนแลง อยู่กับช่องกินเที่ยวไปกับสาวลาว กินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาว มื้อนี้เฮาสิพามา <laughs> นกบ่นี่ ไก่เนาะ แล้วเราสิแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม ภาคที่ 2 มา เฮามาแกงเลยบัดนี้ อันดับแรกกะฟักไก่ก่อนเนาะ ตัดเป็นตอน ไก่ก็สิบ่เหนียวดอกพี่น้อง ไก่น้อย พี่น้อง ทุบหัวสิงไคใส่ แล้วก็ตำเครื่องใส่บัดนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกัน ไผได้หยังกินแลงแน่ ໝາກເຜັດ ຫົວຫອມแดง. ลูกระเบิด. ใส่เกลือ. ເນາະ ປຸງ ເຮົາກໍຊິເອົາໄກ່ไปคั่วก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ກະປາแดกเฮา รสดี แป้งนัว ปลาแดกดิบเฮาขาดบ่ได้ สูตรสาวลาวนี่ใส่อันปลาแดกเด้อพี่น้อง บางคนเพิ่นว่ามันอันใส่ปลาแดกแล้วมันบ่เข้ากันกับหน่อไม้ส้ม แต่สาวลาวลืมแล้วเนาะ เฮาเฮ็ดใส่ปลาแดกตลอด. ເອົາ คนให้เข้ากัน เฮาก็ไปคั่วบัดนี้ ไปคั่วเลย คั่วไปให้ไก่เพิ่นพุ้นละ ไก่สุก เฮาจะเติมน้ำลงไปเด้อพี่น้อง ค่ำก็ไวๆ เด้อพี่น้อง ปุ๊บๆ บาดเดียวค่ำละ อันนี้เคิ่งโตเด้อพี่น้อง เคิ่งหนึ่งเอาไว้ มันสิกินบ่เบิด เฮ็ดเบิดกะ พี่น้องมา ใส่อันน้ำลงไป เฮาก็งอมฝาไว้ ต้มให้ไก่เพิ่นเปื่อยเนาะ ก็สิไปล้างหน่อไม้ส้มมาไว้ใส่ พี่น้อง ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป <laughs> จะมีเรื่องเล่านิทานสู่กันฟัง มาพี่น้องมาฟังนิทาน อันนี้จากเรื่องจริงอะไร เป็นอยู่บ้านอันแม่สาวลาวเล่าให้ฟัง พี่น้องเชื่อ เคยได้ยินบ่ เชื่อบ่ว่ามีคนนั้นจำชาติได้อีหลี เพิ่นระลึกชาติได้ จำได้นะ ก็มีอันผู้หนึ่งอันอยู่บ้านเก่าแม่สาวลาวพู้นล่ะ แต่แม่สาวลาวลาวเป็นสาว ก็มีผู้หนึ่งหั้น อันลาวตาย อัน อันเลาตายนะ เลาตกควายพี่น้อง เลาไปเลี้ยงควายแล้วตกควายแล้ว เลาเป็นสาวอยู่เด้ เลี้ยงควายแล้วตกแล้ว อันหัวน่ะไปถืกกะตออิหยังจักอย่างแหละ เพราะว่าคนสมัยก่อนก็บ่มีโฮงหมอเนาะ เพิ่นอัน ถ้าว่าเพิ่นเป็นอันหนึ่งก็บ่ได้ไปหาหมอนะ ก็เอามากินยูกกินยาอยู่เฮือน แล้วก็เลาเลยสงสัยเลือดคั่งในสมองอิหยังพี่น้อง เลือดบ่ได้ออกข้างนอก มันคั่งอยู่ข้างใน เลาละเจ็บหัว เลาละตายบัดนั้น อันเลาตายไป เลาเลยมาเกิดอยู่อันบ้านหนึ่งแบบติดกันกับบ้านเรา ใกล้เคียง เป็นบ้านติดกัน เลาเลยอันมาเกิดแล้วก็เป็นอันผู้หญิงคือเก่าหั่นแหละ แต่ก็อันพออายุเลาได้ฮอด 3-4 ปี เลาละจื่อได้ว่าบ้านเลาอยู่ไส เลาก็หายไปเด้อพี่น้อง เหี่ยไปจากอันเฮือนนั่นล่ะ พ่อแม่ก็ซอกหา ยังน้อยอยู่เด้ เด็กน้อยประมาณ 4 ปีนี่แหละ ยังน้อยอยู่ ซอกหาแล้วบัดนี้พากันหา หาไปหามาแล้วได้ยินอันไทบ้านน่ะ เขาอันมาบอกว่า ลูกเจ้าหั้นไปอยู่เฮือนผู้หั้นผู้นี้ และอันอยู่อันบ้านติดกันนะ ไปเอาละ ว่าอันถามแล้ว เอ้า แม่นหยังคือมาฮอดพี้ ไปถามลูกนะ อันยังน้อยอยู่หั้น ถามว่าคือหยังคือมาฮอดพี้ แล้วก็อันสองผัวเมียอยู่เฮือนนั่นแหละ แล้วก็มาเว้าให้ฟังว่ามันย่างมา ย่างมา มันละบอกว่า ข้อยน่ะเป็นแม่มันกับพ่อมันว่าซั่น แล้วก็อันมันว่าเคยอยู่เฮือนนี้ เคยอยู่เฮือนนี้ แล้วก็จื่อหั้นจื่อนี่ได้ แต่ว่าข้อยก็บ่เชื่อว่าอัน ก็คิดว่าเด็กน้อย อันเด็กน้อยเนาะ เขาก็เลยบ่ได้เชื่อ เขาก็เลยบ่ได้สนใจนะ เลาก็แพง ยายนั่นก็ไปหา แล้วเลาก็แพง แพงแล้วก็ พี่น้องเปลี่ยนทางใหม่ก่อน เดี๋ยวเด้อ ใส่หน่อไม้ส้มก่อน ทางนั้นมันมืดละ หน่อไม้ส้มลงไปเลย ก็มาต่อเนาะ ก็อัน มีคนมาบอกแล้วก็พ่อแม่ลาวก็ไปนำเอาบัดนี้พี่น้อง ไปนำเอาแล้วก็ไห้แล้วบัดนี้ บ่เมือ บ่เมือ ข้อยจะอยู่เฮือนข้อยว่าซั่น จะอยู่กับพ่อกับแม่ข้อย เขาเจ้าก็บ่ได้เอะใจหยัง เขาเจ้าก็บ่ได้คิดหยัง ก็คิดว่าอันแม่ใหญ่นั่นดีกับลาว แล้วก็แพงลาว ก็เลยอันพาเมือบัดนี้ สองสามมื้อบัดนี้พาเมือ ไห้มาอีก ไห้มาเฮือนหลังนั้นอีกนะ ข้อยสิเมือเฮือนข้อย ข้อยสิเมือหาพ่อหาแม่ข้อยว่าซั่น ไห้บ่อยู่บ่เซา พ่อแม่ก็เลยแบบพามาบัดนี้ พามาแล้วก็ไปแล้วก็ ไปลิ้นนำเลาคือเก่า แล้วก็บังเอิญหมู่ย่างกายหน้าเฮือนบัดนี้ เฮ้ย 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 เอิ้นเขาเจ้า เอิ้นหมู่เอิ้นชื่อเขา โอ้ย คือบ่เมืออันลิ้นนำเฮาแน่โตนี้ก็ได้ว่าซั่น โอ้ ก็งงแล้วหมู่เพิ่นก็หมู่แล้วก็ หวาย 30 ปลายสิ 40 แล้ว ว่าลาวเพิ่นยัง 4 ปีอยู่ <laughs> หวาย แม่นไผเนาะบัดนี้ มาเอิ้นก็บ่ฮู้จักแล้ว ก็ โอ้ย อันเฮาก็อันนั้นอันนี้เด้ บอกชื่อนะ จำเฮาบ่ได้บ่เฮ้ย ว่าซั่น เฮาเคยไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายลิ้นนำกันอยู่แต่น้อย ว่าซั่น โอ้ย เขาก็ หวาย เด็กน้อยมาแต่ไสคือฮู้จักชื่อ คือฮู้จักเบิด เขาเจ้าก็เลยถามบัดนี้ แม่นอันไปฮู้มาแต่ไสอันนั้นนี่ บ่ได้ฮู้ดอก ข้อยนี่เป็นคนไทบ้านนี้ ว่าซั่น ข้อยจื่อได้เบิดนี่ พ่อแม่ข้อยชื่อหั้นชื่อนี้ และหมู่ข้อยชื่อหั้นชื่อนี้ แล้วก็เฮือนข้อย อันนี้ข้อยจื่อได้นี่ อันนั้นอันนี้ ต้นข่าข้อยปลูกหม่องหั้นหม่องนี้ จื่อได้เบิด ซี้ไปเลยบัดนี้ เขาเจ้าก็แปลกใจแล้วบัดนี้ หวาย เด็กน้อยอิหยังสิมาฮู้จักเบิด เขาเจ้าก็แปลกใจ เขาเจ้าก็ว่า จื่อได้อยู่บ่นาอยู่ไส จื่อได้ว่าซั่น ไปนาว่าซั่น ย่างลงเฮือน ย่าง ย่าง ย่างไปทางไปนา เขาเจ้าก็ไปนำก้น ไปก็นี่นาข้อยว่าซั่น ไปถืกหม่องแล้วก็ อันจื่อเถียงไฮ่เถียงนา นี่เถียงนาก็ โอ้ เก่าแล้วเนาะแม่ว่าซั่น เว้ากับแม่อันผู้เก่าลาวหั้น เก่าแล้วเนาะ ฮ้างแล้วเถียงนาตั้งแต่ข้อยอันไปก็ได้ว่าซั่น นี่ โอ้ ต้นหมากมี้หมากม่วง ต้นหมากพร้าวข้อยปลูกใหญ่เบิดแล้ว เป็นอันหมากเบิดเลย ตอนลาวอันเสียนะ ยังบ่ทันใหญ่ซ้ำ ลาวปลูกไว้ ใหญ่เบิด ต้นใหญ่เป็นฮ่มเป็นหยัง ลาวว่า โอ้ย อันเขาก็ไห้แหละพ่อแม่ ถามหางัวหาควายพร้อมได๋ อันควายบักเถิก อันงัวแม่สาวของข้อยเด้ มันไปไสว่าซั่น ก็ขายแล้ว มันก็ดนแล้ว มันก็ลาวตายไป โอ้ย 10 กว่าปีเนาะ มันก็เฒ่าแล้ว งัวควายก็ได้ ขายแล้ว คือขายของข้อยจั่งซั้นจั่งซี้ แล้วก็จ่ม แล้วก็ยังเหลืออยู่ดอกควาย แต่เป็นล็อตใหม่นะ รุ่นของลาว แล้วก็ขายไปเบิดแล้ว มันก็เฒ่าแล้วเนาะพี่น้อง หั้นแหละ พ่อแม่ก็ฮู้แล้วว่าเป็นลูกของเจ้าของกลับชาติมาเกิด ไห้ พ่อแม่นะไห้ เพราะลาวบ่มีลูกเลย มีแต่คนเดียวนี่แหละก็ตายไปแล้วก็แล้ว บ่มีลูกเลยนะ ก็ไห้ ไห้แล้วก็ลาวก็ยกมูลมังให้ได้ ยกให้นาสาโท แล้วก็งัวควายลาวเอาให้ แบ่งให้ แล้วก็กลับแล้ว อันไทบ้านนั่นละเว้าว่า อันพ่อกับแม่ลาวน่ะสร้างเรื่องสร้างราวว่าให้อันผู้นี้หั้น ให้ลูกลาวหั้นมาเว้าอันยั่วเอามูลเอามังพ่อแม่ผู้นี้ ไทบ้านก็จะเว้าใส่ แต่ว่าบ่แม่นความจริง ก็แม่นลูกลาวอันนี้แหละ แต่กลับชาติมาเกิด ก็จะว่า เพราะว่าพ่อแม่น่ะเชื่อสนิทใจเลย เพราะลาวฮู้จักเบิดทุกอย่าง แต่ไทบ้านเขาก็เนาะ ก็คือว่าแหละ เขาก็เข้าใจว่าบอกให้มายั่วเอามูลมังหั้นแหละ อันนี้ก็เรื่องแบบ ก็บางคนก็สิว่าเหลือเชื่อนะ ก็ความเชื่อไผมัน ก็คือแม่อันสาวลาวนี่แหละ ลาวไปนั่งถามเลยว่าจั่งใด ลาวก็เว้าให้ฟังเลยเด้ ว่าอันตายไปก็ไปเห็นหม้อนรกนะพี่น้อง ไปเห็นก็ยมทูตจับขวานใหญ่ๆ สับแขนนั้น คนที่ว่าขี้ลักขโมยนะ เป็นคือในหนังที่เราเห็นนั่นแหละ ว่าซั่น ไปเห็นไว้นั่นแล้วก็มีอันเพิ่นจูงแขนมาใต้ต้นมังไห้ ข้อยก็กินมังไห้แล้วว่าซั่น แล้วก็มาเกิดแล้วว่านะ ก็เว้าแนวนั้นแหละ เขาเจ้าก็ไทบ้านอื่นก็โอ้ยฮือฮากันเว้า ก็พากันมาเบิ่งมาถามมาซ้อหั้นแหละ เขาก็ได้จักฮู้อยากเห็น เดี๋ยวนี้ละเรา ถ้าเรายังอยู่ โอ้ย เราก็เฒ่าเติบเลยแหละพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นความเชื่อของไผมันเนาะ ก็นี่ก็เรื่องจริงจากอันแม่เพิ่นเว้าให้ฟังตั้งแต่อยู่บ้านเก่าเพิ่นพู้นล่ะ เอาพี่น้อง จบนิทานเฮา เฮ็ดแนวกินต่อบัดนี้ พี่น้องใส่ข้าวคั่วจักหน่อยเนาะ เพิ่มความหอม พี่น้องลืมเว้าอันว่าอันที่ว่าพ่อแม่เชื่อเพิ่นสนิทใจเลยนะ ที่ปันมูลปันมังให้นะ ก็คือลาวมีแป้วอยู่หัว ที่ลาวตกควายนะพี่น้อง มีแป้วอยู่นี่แหละ ตอนลาวตายลาวก็มีแป้วคือกัน มีแป้วอยู่หัวที่ลาวตกถืกกระต่อหั่น อันนั้นแหละ เขาเชื่อเลย พ่อแม่นะเชื่อสนิทใจว่าลูกข้อยหั้นสิ แล้วก็ไทบ้านเขาก็เชื่อ เพราะว่าเขาก็ตอนก่อนลาวสิตายนั่น เขาก็ฮู้ว่าลาวอันเป็นหยังอะนะ หั้นแหละ เชื่อสนิทใจ แล้วก็บัดปันมูลปันมังให้ เอามา เฮามาซีม ส้มรวยๆ สิใส่ผักนางตู้กับอันต้นหอมลงไป แซ่บแหละแกงเฮา มาเด้อพี่น้องเด้อ มาตักเอาเด้อ อร่อยนัว ชูรสหมดกิโลหนึ่ง <laughs> เว้าเล่นเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว เรียบฮ้อย เฮาก็มาตักเลยพี่น้อง ปงปง เอา พี่น้องแล้วแหละ นี่ ฮ้อนๆ เลย มาเด้อพี่น้องเด้อ มาตักเอา เพื่อพี่เพื่อน้องคือเก่า แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มเนาะ นี่ หอม อันแหละ แล้วแหละ แนวกินแลงเฮา เฮาก็มาทักทายพี่น้อง พร้อมแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มเนาะพี่น้อง อะไรก็สมุนท่ากินข้าวละ <laughs> นอนอย่างสบายใจ กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน มันก็บ่ให้ตุ้ยได้เด้ เอาล่ะพี่น้อง ขอขอบคุณขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้สาวลาวเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สบายดียามแลง